โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
พี่จ๋าสนิทกับใครมากที่สุดคะในแล้ว
อ๋อ พี่สนิทไปทั่วครับ เอาไม่สนิทกับคนในแก๊ง
ลีมายังอ่ะไอยูมิ
ไม่ใช่ครับ
ไหมอ่ะ
ไม่ถึงในแก๊งไม่ถึงในแก๊ง
น่าจะยังนะน่าจะ
โอเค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 
เราต้องแบบสนิทกับคนในแก๊งไว้ไง
ทุกคนเลยเหรอคะ
ก็ไม่ทุกคนหรอกครับ
ไม่มีคนสนิทที่สุดเหรอ
ก็พี่คิมบัฟเลยครับลูกพี่เอง คือแบบพี่คิมบัฟเขาสอนแบบ
ถ้า18,000 19,000เอาไหมเนาะ
ตำราอะไรก็ไม่รู้ให้พี่ไง
ไม่ค่อยน่าไว้ใจนะ
ไม่เขาคิด300แม็กเอ้ยเขาคิด160แม็ก3 ล้านกลมๆมาเขาบอกเงี้ย กูไม่ได้ตลกนะเนี่ยกูมีเงินแก๊งเหลือ3.3 ล้านจริงนะเว้ยนอกไม่ปั่นนะเว้ยเนี่ย มึงรู้ไหมนี่ แล้วเพนในตู้เหลือ600กระป๋องอะมึงว่าไง
ไวเบมันมีคนขายไหมล่ะไวเบ
มีคนขายมา5 เม็ดไงกูซื้อมาไว้แล้ว
รับไวเบเรียกอะไรดังนั้น
ไม่เบิร์เข้าใจไหมว่ามันราคาเท่ากันในโน่เท่าไหร่
พี่ปั้นอยู่หน้า
ถ้าสมมติ18,000อะกูเฉลี่ยกูหารไปแล้วมันตกแม็ก18,000เนาะ
คิมบับ
ถามจะขายไป18,000
เรื่อง
แต่กูถึงบอกไงว่ามากกว่า18,000กูไม่อยากซื้ออยู่เบลล่างเบลล่าง
เกลมีปากไก่เปล่า
มี
อยู่หน้าตู้อ่ะพี่ชายเห็นไหม
มา
เป็นไง
เราทำอะไรครับ ตี
เอาพี่เขามาต่อยหน้าน้องเดว
เฮียการไม่ชุบเพื่อนเลยนะ AED ไม่เอาไอ้ทุเรศ
อ๋อถ้าเขามาตีน้องเดียวก็นั่นแหละครับ
นี่ไอ้มันตีไอ้ การไอ้คนนี้มันทำน้องเกลมึงยอมไหมเนี่ย
คนไหนพี่
เนี่ย
โอ้เดี๋ยว
พี่ทีมน้องเดวขอของ
มาดิมิเกล
ให้น้องหน่อย
ไอ้เตี๋ยวเหมือนไม่สบายเลยเนาะ
เฮ้ยเปล่าอะไรมิเกล
เปล่า1362
1362เหรอ
ใช่ค่ะ
1362เปิบ1362
อ้าวนาวีละ
เฮ้ยมึงจะฆ่ามิเกลเหรอเฮ้ย
ใช่มันผิดทางเว้ย
เอาวีละเอาวีละ
นี่ไงโดนดิมึง ฆ่ามิเกลก็โดนดิ
พี่ตันไม่เห็นปกป้องน้องเดวบ้างเลย
สรุปเขาจะขายไหมวะเฮียไม่
อะไรนะ
ไปละ
ถ้าแม่ปกป้อง
ไม่ได้โรบอกกูแล้วไอ้เฮีย
ทำร้าย
กูเบื่อ roleplay กูจะไปเล่น Roblox
ใครทำร้ายหนูบอกพี่มา
เมื่อกี้ไงแม่โดนทำร้ายต่อหน้าต่อตาพี่ดำไม่
แอดรอปเล่นไปเลยพี่
ไม่น่ามั้ง
เห็นจะสนใจ
กูคนแม่งมีแค่นี้กูว่าไม่น่าได้หรอก
อ๋อ พี่หยิบขนมอยู่
ไอ้เราได้ตู้อยู่นะไม่ต้อง6
<laughs> ขอโทษครับ
คน
ว่าเดี๋ยวเป็นไรไปมันคงไม่สนใจใช่ไหมล่ะ
สนใจสิทำไมจะไม่สนใจ
เมื่อกี้พี่ดำไม่สนใจนี่นะ
ถ้า สนใจครับไม่ถ้าใครมาทำหนูนะพี่ไม่ปล่อยไว้หรอกเดี๋ยวพี่แบบ
ป้ามึงลองหาแล้วกระสุนเป็นเม็ดดิป้าเขาขายเป็นเม็ดเท่าไหร่วะ
ไปไล่หมดอะ
ไม่รู้อ่ะ ขี้เกียจมานั่งค้าไปเหี้ย
หนูอยากไปไหนไหมครับหนูอยากไปไหนไหม
ราคากระสุนอะ
อยากไปทำอะไรหรือเปล่าพี่พาไป
พี่พาไปไหน หนูอยากไปไหนพี่ก็พาไปทุกที่เลยเหรอ
หนูอยาก ใช่พี่จะพาไปหมดแหละ
แต่ว่ามิเกลรับได้ไหมถ้าไปทีเป็นครอบครัวใหญ่อ่ะ
ไอ้ไกด์มึงพามิเกลไปไหนมาเนี่ย
ไปเลยไปคนเดียวเลยงั้นน่ะน้องเดวอ
พาไปเปลี่ยนชุดครับ
อ้าว
ยู่คนเดียวก็ได้
ได้ไหมมิเกลไปแบบครอบครัวใหญ่ได้ไหม
อุ้ยฮบ
ไม่ไปอ่ะ
การมันอยู่กับเราสองสามคนเหรอ
ทำได้ไหมล่ะมิเกลไปครอบครัวใหญ่ได้ไหม
ไม่เอาไม่ไป
ครอบครัวใหญ่อะไรครับผมไปกันสองคนเนาะ
เอาหน่อยนะแล้วไม่งั้นเขาถามกูถามเขาก่อนเขาขายไหม
อุ้ยฮบ
เราเขาไปครับก่อน ได้ไหมล่ะครอบครัวใหญ่ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ไปคนเดียวละ
ทำไมล่ะ
ไม่ชอบไปหลายคน
เอ้า มิเกลลองเคยลองอะไรใหม่ๆหรือยังอ่ะปกติมิเกลมีแฟนมีกี่คนทีหนึ่ง
แล้วยังไม่เคยมีแฟน
ใช่เหรอ ใช่ไหมเนี่ย
แต่มีคนมาจีบแล้วเนี่ยไม่เคยมีแฟน
มิเกลจะมีแฟนได้ไง มิเกลยังเด็กอยู่
อ๋อมิเกลไม่เคยมีแฟนแต่เป็นคนมาจีบ เอาเวลาไปกันทีแล้วกี่คนเป็นคนมาจีบอ่ะ ฮะ
เฮ้ยจะมาหายุ่งอะไรให้คนมาจีบอะไรนี่พี่คิมใช่ปะเนี่ย
แล้ว นั่นดิ
ไม่อยาก ไม่มึง
เออ
ไม่พี่อยากรู้ว่า
ผมก็ห่วงของผมไหมพี่มาพูดอะไรนี่
เวลาคนมาจีบอ่ะมาจีบทีละกี่คน
เออไอ้ครับพี่
หืม
พี่จะมาอยู่
พี่จะสื่อพี่ไม่พี่จะสื่ออย่างนี้ว่า
อะไรนะคะ
มิเกลอาจจะไม่เคยไงแบบอาจจะมาจีบทีละคนใช่ไหมแต่มิเกลอาจจะยังไม่เคยเจอในเวอร์ชั่นที่แบบ
ฮัลโหลพี่โฮปพี่โฮป ตอนนี้มีกี่คนในวอล
ไปกันทีครอบครัวใหญ่ไงแบบไปพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยไม่เป็นไรช่วยกันดูแลไง
โห โ
ไข่
อ่ะสมมติไอ้กัสไปครอบครัวใหญ่มิเกลแล้วก็สาวมันในสองคนรวมมาเป็นสี่คนใช่ไหมก็อาจจะเป็นแบบว่าเฮ้ย
ห โห
โอเคไปครอบครัวใหญ่ไว้ช่วยกันดูแลกัน
งานแก้ งานนี้กูขอแก้โดบ
take care กัน ถูกไหม
พี่มาจากไหนสองคนอ่ะไม่มี
โอเคไหม
ไม่โอเค
ไม่เอา
เออใครจะไปโอเค
ไม่เอา
เออมันไม่มี
เอาหน่อย
ไม่ไป
ใครโอเค
นะ ไป
ไม่ไปหรอกนะ
มิเกลต้องเป็นแบบ
พี่น้ำไปคนเดียวเลย
มิเกลต้องเป็นคนที่แบบว่า มิเกลต้องแบบว่าเจ้าชู้เยอะๆนะพี่จะแนะนำให้ฟังเพราะว่าการที่เราเจ้าชู้อ่ะแสดงว่าเรามีทางเลือกว่าไงยูมิ
คิม เก็ตมาแล้วเนี่ย
ไอลีอยู่ไหน
สแควร์เนี่ย อยู่สแควร์
ให้น้องเดวเจ้าชู้เหรอคะ
โอเคตามเขาบอก
ฮะ
ใช่ให้เจ้าชู้เยอะ
ไม่ครับ ไม่อย่าไปเจ้าชู้เลยมันไม่ดี
จริงๆเพราะว่า
ไอ้ปั้นมิเกลเจ้าชู้ไม่เป็นหรอกดูก็รู้แล้วเนี่ย
ไม่ดีแล้วเจ้าชู้ทำไม
เออพี่โฮปเจ้าชู้ทำไม
เจ้าชู้แบบเปิดเผยไปเลยเวลาจะเจ้าชู้อ่ะพี่ว่า
กูเหรอ
เอ้า
มันเท่นะ
พี่ไปสอนเกี่ยวอะไรอย่าง
ไม่
จริง
นี้ล่ะ
ถ้าเจ้าชู้เป็นโรคติดต่อเกียวคงติดจากไอ้กัสอ่ะ
อ่ะ
อืม
นั่น ผมรับจบเองพี่
คือ คือเวลาเจ้าชู้ถ้าสมมติเขารับไม่ได้ใช่ไหมรับไม่ได้ใช่ปะไปเลยไปกูจะคุยหลายๆคนมึงมีปัญหาปะพูดไปเลยอย่างเงี้ยรับไม่ได้ก็ออกไปไปกระตีนกูเลยพูดอย่างเงี้ย
โอ้ โห
ไหนลองพูดดิมิเกล กูขอให้มึงมา
พี่สอน
เร็ว
จีบกูไหมกูขอมึงไหมกูขอมึงไหมแบบเงี้ย
พี่ พี่ไปสอนเกียวอะไรอย่างนี้มันไม่ดีเอ้า พี่จะมาสอนคนเจ้าชู้พี่ใช่ปะเนี่ย
ไอ้นู่นการเข้าแล้วไอ้สัตว์
พี่โฮปพี่เคลียร์เคลียร์เคลียร์หน่อยดิ
ทำไม
มีคนขายให้อีก150แม็กเลท18,000
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจะเสียใจไหมคะ
เงิน เงินหมดเหรอ
เออ
ใครเสียใจครับพี่เหรอ
ก็ยืมไอ้ยืมตังค์ไอ้ลียืมตังค์ไอ้ลี
แป๊บนึงเดี๋ยวกูเอง
แกมึงจะเสียใจไหมถ้ามิเกลเจ้าชู้เนี่ย
โอ้โหพี่เอ้ยผมแบบ
มึงยกให้มิเกลไปโอลิวันใช่ไหม
ผมทรมานอะ แบบอดข้าวอดน้ำอะ
ใช่เหรออดทำไมอ่ะ
ตายห่าไปเลย
มึงเป็นพระพุทธเจ้าเหรอไอ้โง่อดข้าวอดน้ำเพื่อตรัสรู้ปรินิพพานเนี่ยไอ้ควาย
เอออดทำไมอ่ะ
คือแบบมันทรมานเกินอะกินไม่ลง
เป็นกบเหรอไอ้สัตว์จำศีลน่ะ พี่ไม่เคยนะตอนถ้าสมมติเวลาพี่เศร้านะ พิซซ่ามาสามถาดกูจะแดกฟินกูบอกเงี้ยกูไม่เคยมาอดข้าวอดน้ำหน่อยไอ้เหี้ย โง่เปล่าไอ้เหี้ยคนหิวข้าวก็แดกแดกไปเถอะ
โคตรช็อต feel อะ
เออ กูอยากฟินกูอยากอิ่มแล้วกูจะนอน กูผิดตรงไหน
คือพี่เพิ่งอกหักมานะ
ใครพูดอกหัก
ไม่คือพี่คิมเพิ่งอกหักมาอย่างงี้พี่เก็บกินอร่อยเลยใช่ไหมแบบสมมติอะไร
กูแดกฟินเลยดีแล้วไม่ต้องมีคนมาแย่งกูแดกด้วยไอ้เหี้ยเวลากูจะแดกอะไรได้แดกเต็มๆมึงโง่หรือเปล่าไอ้เหี้ยก็กินทีหลายคน ถูกไหมล่ะ อ่ะกูพูดถูกไหม
เออผมยอมพี่ว่ะ
ไม่กูเห็นรอบล่าสุดมันสั่งข้าว
แดกอะไรไม่ต้องมานั่งอาหารแดกมาแย่งแดกไปอะไรเงี้ยกูจะแดก
มาสี่กล่องอ่ะโดนแย่งไปสองกล่องอ่ะ
จบแค่นั้น
เออมันบ่นอยู่นะ
กูแดกหมดเรียบ ได้กินทุกอย่างไม่ต้องขาดเกลือขาดเกินสารอาหารครบด้วยไอ้เหี้ย
เอออดข้าวทำไมไอ้กาเอ้ย
เออ ไม่แต่ผมรู้ว่าเกียวไม่เจ้าชู้หรอก
ไม่เอาชูดูหน้าก็รู้แล้วมิเกลไม่เจ้าชู้ไม่เหมือนมึง
เอออ่ะไม่เหมือนผมอะไร
แป๊บนึงแล้วกูไปรับกระสุนกัน
บอกคนใส่แว่นดำอ่ะเจ้าชู้
พี่คิมมาดิ
มึงเนี่ยแว่นดำเนี่ย
เอาพี่คนใส่แว่นดำ
ทำไมมีแต่คนหาว่าพี่ฟ้าเจ้าชู้อ่ะ
เอา พี่เคลียร์เลยพี่โฮปใช่ปะเนี่ย
พูดเล่นครับน้องเกลพูดเล่นครับพูดเล่นพูดเล่น
ทุกคน
เออ
เลยเห็นไหม
ทุกคนมันก็ใส่ไอ้กัสเป็นงั้นแหละไอ้กัสไม่เจ้าชู้
เออแซวอ่ะเกลเข้าใจคำว่าแซวไหมแบบมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
อ้าวถ้าไม่ใช่เรื่องจริงแล้วเขาจะแซวทำไมคะ
ไม่มีมูลหมามิกกี้หรอกกัสเอ้ย
อะไรนะพี่
ไอ้บ้านในการสรุปไอ้การเจ้าชู้ไปเนี่ยมิเกลถาม
โอ้
มีบ้างเป็นป่าปลายเขาบอกว่าถ้าไม่เจ้าผู้ชายไม่เจ้าชู้เหมือนผู้ชายไม่มีเขี้ยวอ่ะจริงๆนะ
เป็นหมาเหรอ
ก็ไม่ใช่ งั้นก็ไม่ใช่กันแล้วดิ
เหมือนพวกเสือซ่อนเล็บอ่ะไม่เอานะกูเอาไปช้างซ่อนงาเหมือนผู้ชายไม่มีงา
โอ้ โห
โอ้
หนาพี่ดาเจ้าชู้
คืออะไรลูกพี่
เราก็บอกช้างช้างก็ต้อง
พี่ไม่เจ้าชู้ครับ
อ้าว
อ้วนเลย
มิเกล
ไม่ตัวใหญ่เฉย
โอเคไหม
อ๋อ
ๆโครงสร้างตัวใหญ่เขาไม่ได้อ้วนนะ
ก็จำมานะโนว่าติด3 ล้านอ่ะแบบว่าเนี่ยแป๊บนึงกูเนี่ย150แม็ก
เออเออ
เคอยู่
พี่นัทไปพักกี่โมงคะ
ก็ เกลไปตอนไหนอะครับ
อุ้ย
หนูไปตอนเช้า
อุ้ย อยู่ไหวเปล่า
ได้แบบพี่มาช้าไงแบบเดี๋ยวอยู่กับเกลก่อนก็ได้ครับ ไม่อยากให้เกลต้องอยู่คนเดียว
พี่ไปตอนเช้าเหรอ
เออพี่ไปตอนเช้าก็ได้ครับ
ฮะ
เกลไปตอนไหนพี่ก็ไปตอนนั้นแหละ แบบอยากอยู่กับเกลด้วยไงแบบพี่มาช้าอะไรเงี้ย
แต่เมื่อวานพี่ไม่อยู่
ใช่ครับเมื่อวานพี่ไปพักแล้ว
ฮะอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่อยู่
อ๋อ
ไม่อยู่เมื่อวานไม่อยู่
airdrop ไหมเนี่ย
อ๋อโทษทีโทษที ไม่เล่นอยู่มิไม่เล่นไม่เล่น
หรือว่าอยู่แต่ไม่บอก
เคิร์ดมี16คนยังไม่
ไม่ครับ
อันนี้ยังไม่รู้ดวมีกี่คน
โหมี16คนเลยเหรอพี่ตั๊ด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับแก๊งแน่หรอกแก๊งแน่หรอก
<laughs> พี่โอ พี่โอ เอ็ดอะ
โดบ20ได้พี่
โดม20เลยเหรอบอกเลย
10เลยเหรอ
อันนี้ดอกมาเหรอคะ
ใช่ครับมิเกลจะเข้าไปเล่นหรือเปล่า7 ต่อ 20สนใจไหม
สนใจค่ะ
เฮ้ยเข้าไอ้ดอกก็ได้ไป เข้าไปแต่ไปเล่นปืนนะ ไปเล่นปะ
เข้าไอ้ดอกใช่ไหม
อ้วนเหรอ
ไม่ต้องเข้าดีกว่า
เออเข้าไปเล่นกับจะเล่นไม่ได้เล่นขำๆอ่ะ
ไปเล่นไอ้ดอกกันไหมครับเกล
ไปบ้านเล่นปะ
มันไปยังไงคะ
F2 ครับเห็นไหม
F2
เห็น airdrop ไหมครับ ขวามือ
airdrop
ขวามือครับ
แก๊งเหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็แกงสี
การไปลูกสี่
ลูกสีนะครับ
เฮ้ค่ะ